Stay with me.
สวัสดีครับ พบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online 3 ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ สำหรับในวันนี้นะครับเราต้องมาแจ้งข่าวกันก่อนนะครับผมข่าวอย่างแรกครับ ตอนนี้นะครับผมทาง Channel Kxync ของกับผมมีช่องทางการ donate เพิ่มเติมแล้วนะครับ ทั้งทาง TM Top Up นะครับผมทาง Twitch Alert นะครับทาง PayPal นะครับแล้วก็True Wallet นะครับผมก็สามารถ donate กันเข้ามาได้นะครับสำหรับน้องๆที่ขอกันเข้ามานะครับผมก็มาแจ้งข่าวที่1นะครับผมข่าวที่2นะครับปกติผมจะไม่รับนะครับผมเป็นการฝากขาย ID นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้รับใดๆทั้งสิ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าน้องเขาขอมาผมก็ให้เฉพาะครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับผมโอเคครับ ID ที่ฝากขายนะครับเป็นของน้องซีนะครับผมคิดไปคิดมาเลยตั้งชื่อแหละนะครับผมน้องเขาฝากมารายละเอียดทีมต้องถามน้องเขาเองนะครับก็สามารถ search ไปได้ตามชื่อ Facebook นะครับผมที่ผมแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับส่วนราคานะครับราคาเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็สอบถามน้องเขาได้นะครับรายละเอียดทีมรายละเอียดการพูดคุยกันก็ทักเข้าไปในแชท Facebook น้องเขาเลยครับผมโอเค และก็ถึงเวลาแล้วครับผมการตีบวกสังเวยนักเตะนะครับผมประจำวันพุธและเสาร์นะครับกติกากันก่อนครับผมส่งเข้ามาได้ทาง Inbox Fanpage Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้เลยครับผมบวก 5 ราคา 10 ล้านขึ้นไปนะครับผมก็รับทุก ID แล้วนะครับโอเคครับผมมา ID แรกครับขอบคุณ ID จากน้อง EQ ซังนะครับผมส่งเข้ามาให้นะครับเป็นอินเนสตาขึ้นบวก 5 63 ล้านครับผมเขาบอกว่าเพียวๆไปเลยพี่ชน 5 ครั้งจัดไปเลยครับผมตามคำขอมา 5 ครั้งครับ 60 ล้านอินเนสตานะครับผม4บวก2เลยนะ 1 ครั้งครับผม 2 ครั้งครับ ครั้งที่ 3 ครับมาครั้งที่ 4เอาไว้เอาไว้เอาไว้ครั้งที่ 5 ครับผมมา 60 ล้านครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวแรกเปิดหัววิดีโอมาโอ้โหตัวแรกเปิดหัววิดีโอมาเจ๊งอย่างนี้ครับผมท่าทางคลิปวิดีโอนี้จะไม่รุ่งซะแล้ว ID แรกผ่านไปครับผมก็มาต่อกันที่ ID ที่ 2 นะครับผมเพิ่งแหกไปนะครับ63 ล้านอินเนสตานะครับก็มา ID ที่ 2 ครับเป็นบัสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับผมส่งเข้ามาให้ครับ ID นี้ขอบคุณน้องอาทิตย์ยางทองนะครับผมที่ส่งเข้ามาให้ครับผม มา บวก 5 ครับชวายนี่นะปี 06 บอลโลก 64 ล้านครับผม แม่ก็มา น้องเขาไม่ได้ฝากสูตรมานะไม่มีตัวล่อแต้มไม่พอนะครับผม ผมจะใช้วิธีเดียวกันกับ ID แรกไปเลยนะครับผมมันแหกเดี๋ยว ID นี้มันมาแน่นอนนะมั่นใจ <laughs> ครับผมมาชน 5 ครั้ง ลุยกันเลยมาขอให้มาครับ64 ล้าน หล่อๆเลยนะชวายนี่ ขอเป็นสุดๆไปเลยมา 2 ครั้งแล้วครับมาครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4ครับผม เอาละเว้ยครั้งที่ 5 ครับ ปึ๊บไปแล้ว64 ล้านแสงทองสวยงามสวยงามสวยงามสวย yes yes มาแล้วครับผมมาแล้วนี่วิธีเดียวกันเลยครับผมแหมไม่อยากจะบอกว่าดวงล้วนๆนะ <laughs> โอ้โห ID ที่ 3ครับผมมาเลยมาแสงม่วงเน้นๆครับผมมันนี่เลยครับผมเซคิโอรามอส 2015 ครับผมเดี๋ยวอัพ patch หน้านี่โหดแน่นอนนะครับผม 168 ล้านครับขึ้นบวก 5 โอ้โห ID นี้ต้องขอบคุณ ID จากน้องคิวนะครับผมน้องคิวซ่าบานาบี้นะครับผมส่งเข้ามาให้นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ้นปีนี้นะครับจะมีคนติดกี่ตัวนะครับจากที่ส่งกันมา ลุยกันเลยดีกว่าครับผมน้องก็ฝากสูตรมาว่าชน 5 ครั้งคลิกเมาส์ค้างนะครับแล้วก็ชนไปเรื่อยๆจนเมาส์หายแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับผมมาลุยกันเลยครับผมลุยกันเลยมา5 ครั้งแสงม่วงครับผม168 ล้านเซคิโอรามอสครับชนกัน 5 ครั้งนับเข้าไปครับผม 2 ครั้งแล้วนะครับ มา 3 ครั้ง โอเค168 ล้าน 4 ครั้งแล้วครับผมครั้งที่ 5 คลิกค้างไว้ครับมามันจะมาไหมจะมาไหม เมาหายยังเมาหายยังเรียบร้อยครับผมไปแล้ว168 ล้านมาไหมมาไหม โอ้แม่เจ้า ID ต่อไปครับผมนี่เลยครับผมอาเยนร็อบเบนนะครับ14 Team of the Season นะครับขอบคุณ ID งามๆจากน้องณัชพลพิมกานะครับผม เขาฝากเข้ามาให้นะ เป็นร็อบเบนหัวโล้นๆนี่เลยนะครับขึ้นบวก5 285 ล้านครับผม แม่ก็นะ ส่งเข้ามา300กันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับขอให้ติดขอให้มานะครับผมเขาบอกว่าไม่มีแต้มครับแต่ว่าล่อให้หมดนะครับผมจัดไปเลยตามคำขอครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยจะเหลือเลยนะครับตัวล่อก็ติดปีเตอร์เช็คมานะครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับอีก2ตัวนี่แหกไม่เป็นท่านะ <laughs> ครับผมมานะครับผมน้องเขาไม่ได้ฝากสูตรไว้นะครับผมผมก็จะเข้าไป แล้วก็ชนไปเรื่อยๆนะครับผมมา ก็เปลี่ยนสูตรนะครับเป็นประตูเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเขาเปลี่ยนมาเองเลยนะครับผมแต้มไม่พอล่อไปแล้วนะครับมาดูซิว่าสิ้นปีนี้จะมีแสงม่วงกันไหมนะครับผมมา ฝากไว้ในหัวใจของอาเยนโรเบนไปด้วยนะขอให้มา ขอให้มา285 ล้านมา มาเข้าไปใกล้ๆกันหน่อยมา มา มา ไปแล้วครับผม ไปแล้ว285 ล้าน โอ้โห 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 ชิบหาย กูจะทำคลิปสิ้นปีสวยๆไม่มีมาให้เลย <laughs> มา ไอดีสุดท้ายครับผม รู้สึกว่าเสียงจะแหบๆนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมแหมมันเป็นลูกเล่นเป็นลูกเล่นนะก็ อย่างที่เห็นครับนี่เลยครับผม เป็นก่อนสิ้นปีนะครับก็ต้องมีอลังการทำลายสถิติกันหน่อยนะครับคริสเตียโน ronaldo ครับผม676 ล้านนะโอ้โหครับผม ขอบคุณ ID ครับจากน้องกดติดตามนะครับน้องยูนะ ก็ส่งเข้ามาให้นะครับน้องเขาบอกว่า ตัวล่อตัวไหนก็ได้ครับพี่ให้มันแตกสัก3ตัวนะครับแตกติดกันเลยนะสัก3ตัวนะครับผมส่วนสูตรเนี่ยให้ชนกัน5ครั้งนะครับได้เลยครับผมจัดไปนะรู้สึกวันนี้จะมีคนใช้สูตร5ครั้งกันเยอะนะครับผมมาตามคำขอครับหาตัวล่อกันก่อน เหี้ยแล้วครับ เหี้ยแล้วนะครับแหม่หัว3ตัวติด3ตัวเพื่อนะ <laughs> ยังไม่แตกนะครับมา หาตัวแหกกันต่อมา กว่ามันจะแหกตามคำขอนะแหม่ <laughs> มันติดติดนะครับติดแล้วก็แหกแล้วก็ติดแล้วก็แหก2ตัวแล้วก็มาติดอย่างเงี้ยโอ้โหนะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยนะครับผมก็กว่าจะได้ก็นานอยู่นะครับผมนี่ผมก็ข้ามตัดวิดีโอข้ามมาเลยนะครับมา สิ้นปีนี้นะครับผมมาก่อนจะถึงวันสิ้นปีขอมีสถิติใหม่หน่อยเหรอวะนะครับผมสถิติเดิมนะครับเป็นของน้องบอล600ต้นๆนี่แหละ600ล้านต้นๆนะครับผมอันนี้ครับ700ล้านเลยนะตีไป700ล้านนะครับผม698ล้านครับผมคริสเตียโน ronaldo เหมือนกันด้วยนะครับมา ชน5ครั้งนะครับลุยกันเลยมาลุยกันเลยมา ฮึบ มา5ครั้งช่วยกันนับเลยครับผมครั้งที่1ครับ มาครั้งที่2อุ้ยเสียวไว้ครั้งที่3ครับผมมา ronaldo ครั้งที่4ครั้งที่4และชนกันครั้งที่5ครับผมไปแล้ว700ล้าน700ล้าน700ล้านไอ้700ล้าน700ล้าน <laughs> โอ้โหกู้คืนแหกอีกแล้ว โอ้โห ก็เสียใจด้วยครับกับน้องยูนะครับ อุตส่าห์พยายามหาตัวให้มันแหกติดกัน3ตัวนะ ถ้าน้องเขาบอกว่าติดบวก4ก็จะหวดบวก5ต่อเลยนะครับ2ตัวนะครับ ส่วนถ้ามันแหกนะครับน้องเขาก็บอกมาว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่หวดบวก6คอดี้เอาบ้าที่ผมมีก่อนนี่เลยครับผม ครับผมสิ้นปีนี้นะครับขอให้ติดขอให้แหกดูกันได้ในคลิปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online 3 รายการ FIFA เต็มข้อไม่ต้องเทพทรูคุณก็เทพได้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ